ใช่ ฉันไม่ได้หัวเราะแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะ ฟังนะซาร่าเธอไม่คิดว่าในห้องนี้มันร้อนเกินไปงั้นเหรอ ทำให้มันเย็นลงดีกว่านะ ตอนนี้รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลย สบายขึ้นงั้นเหรอ ไม่ ฉันมันหนาวมากเลยอะ นิโคลเอารีโมทมาให้ฉันนะ ทำให้มันอุ่นขึ้น โอ้ยแบบนี้สิดีขึ้นเยอะ เธอล้อเล่นกันหรือไงเนี่ย เอารีโมทขึ้นมาให้ฉันเลยนะ ร้อนขนาดนี้ได้ยังไงอะเอามาให้ฉันนะ ฉันหนาวจะตายอยู่แล้ว ฉันต้องการมันมากกว่านะ โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะรีโมทพังหมดแล้วทำยังไงอะดูเหมือนว่าถึงเวลาของ challenge
Are you ready?
เราต้องตัดสินกันด้วยการเป่ายิงฉุบใครจะเป็นคนแรก เป่ายิงฉุบ เย้ ฉันเป็นคนแรก ฉันหวังว่าจะได้ของอร่อยใต้ฝานี้นะ อืมมันน่าจะเคยเป็นอมยิ้มที่อร่อยมากๆแน่เลย แต่ตอนนี้มันกลายเป็น น้ำเมือกอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ นิโคลเธอมีอะไรอยู่ใต้ฝา ตอนนี้เต้รู้ โอ้ ฉันมีอมยิ้มที่สวยและน่ากินสุดๆเลย มาลองกัน โอ้ไม่นะ ฉันน่าจะลองให้มากกว่านี้ มันเย็นเกินไป อย่างน้อยเธอก็ได้กินนะ ฉันคิดว่าน่าจะแกล้งซาร่าสักหน่อย ได้เวลาตลกกันแล้ว ได้ลิ้นหมากฝรั่งแบบนี้ ซาร่าดูสิลิ้นของฉันน่ะ ช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวนะจะช่วยเธอเอง มันจะเจ็บนิดนึงอดทนไว้ เออ เธอชอบมุกตลกของฉันไหม คิดว่ามันได้ผลนะ
What?
อะไรกันเนี่ยนี่มันลิ้นของจริงงั้นเหรอ เออ น่ากลัวจังเลยลิ้นยังอยู่ที่เดิมนะมันก็แค่โจ๊ก ให้ตายเถอะแกล้งกันเหรอ ฉันเกือบเสียสติไปแล้วอะ โอ้ ฉันคิดว่ามีไอเดียที่ดีที่สุดแล้วในการใช้หลอดธรรมดากินยังไงล่ะ และมันยิ่งเจ๋งเพราะว่าเราสามารถเป่าฟองแสนอร่อยได้ด้วย โอ้โห ดูสิ อืม อร่อยมาก โอ้ให้ฉันลองบ้างสินะ ไม่มีทาง ดูสิว่าเธอทำอะไรกับฉันนะ ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรกที่เปิดฝานะ โอ้ มิลก้า เป็นช็อกโกแลตแท่งที่ฉันชอบมากๆเลย แม้ว่ามันจะเหลวมากก็ตามและมันเป็นทรงด้วย ฉันคิดว่าความร้อนทำให้ช็อกโกแลตเหลวไปแล้วนะสิ นั่นมันตลกมากเลยล่ะ ใช่แล้ว นึกออกแล้วล่ะ ทำไมฉันไม่ใช้น้ำแข็งล่ะ ฉันมีชามที่ใส่น้ำแข็งเยอะๆด้วย ฉันแค่ต้องตัดปลายถุงแบบนี้ แล้วก็บีบช็อกโกแลตลงไป แล้วมันจะแข็งตัวทันที เป็นรูปทรงที่ฉันต้องการด้วย ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน เป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ใช่แล้วช็อกโกแลตแบบนี้น่ากินกว่าเดิมเยอะเลย
Mmm, yummy.
เอานิโคเธอรออะไรอยู่ล่ะได้เวลาเปิดฝาแล้วนะ โอ้และช็อกโกแลตแท่งของฉันไม่ละลาย แน่นอนเพราะมีน้ำแข็งเป็นภูเขากองอยู่นะ ไม่ใช่ที่ฉันนะฉันไม่ชอบอากาศหนาวอะ โทษทีนะฉันนึกว่าเธอต้องการความเย็นนะ ฉันสามารถกินขนมแบบนี้ก็ได้ โอ้ใช่แต่มีปัญหาอย่างหนึ่งนะสิมันแข็งเกินไปอะ จะกัดได้ยังไงหน้าผากของฉันก็ช่วยไม่ได้ด้วย ต้องคิดก่อนแล้วก็รวบรวมพลังทั้งหมดมาและย่า พร้อมแล้ว แบบนี้ก็สามารถกินมิลก้าได้แล้วล่ะ สุดยอด นี่คือไอศครีมของจริงเลย
Oh, yeah?
งั้นครั้งนี้ทั้งเธอและฉันก็พบวิธีการกินช็อกโกแลตอย่างมีความสุขนะสิ ดูสิฉันทำช็อกโกแลตรูปแมวเหมียวน่ารักแค่ไหนฉันคิดว่ามันน่ารักมากๆเลย โอ้ว้าวฉันกำลังอยากกินมื้อเที่ยงพอดี ฉันด้วยงั้นฉันขอเริ่มก่อนนะเอาเลย เอาไม่นะมันแข็งเกินไปอะ ฉันไม่สามารถกินบะหมี่แบบนี้ได้แน่ๆฉันคิดว่านั่นแหละที่ฉันกำลังจะทำ
Oh, yes?
บะหมี่ของฉันมันร้อนมากเหมือนเพิ่งปรุงจากสดใหม่เลย ฉันคาดหวังไว้ว่ามันจะอร่อยมากเลยนะ โอ้ อร่อยจังเลย โอ้ฉันไม่คิดว่ามันจะเผ็ดเหมือนกันนะ เออ ซาร่าแบบนี้เธอต้องเผาฉันแน่ๆเธอต้องปล่อยเปลวไฟไปที่บะหมี่ของฉันดีกว่านะ เร็วเข้า ปล่อยลงมาเลย เยี่ยมมากตอนนี้ฉันก็สามารถทานอาหารกลางวันแสนอร่อยได้เหมือนกัน อ้าม อร่อยมากเลย โอ้ยนั่นมันตลกมากเลย ครั้งนี้ฉันเริ่มก่อนนะ
Wow!
โอ้ว้าวฉันรักพิซซ่าที่สุดเลย รู้สึกได้ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน เอาล่ะมาลองกันเลย อืมใช่ไม่อยากจะเชื่อ
Awesome!
ซาร่าเธอต้องการอะไรจากฉันน่ะเธอมีจานของตัวเองนะเปิดสิ ถ้าเธอมีพิซซ่าอุ่นๆฉันต้องมีพิซซ่าแบบหิมะแน่นอน ดูสิมันปกคลุมไปด้วยหิมะเลยแล้วฉันจะกินมันได้ยังไงอะ ฉันไม่สามารถที่จะกัดมันด้วยซ้ำ พยายามแค่ไหนก็ยังกัดไม่ได้ ไม่ได้จริงๆพอกันที โอ้ย เจ็บนะ อ๋อนิโคลฉันขอโทษไม่ได้ตั้งใจนะ พิซซ่าของเธอทำให้ฉันลงไปกองที่พื้นเลย รอแป๊บหนึ่งนะโอ้นี่ของฉันเอง ครั้งนี้มาเปิดฝาพร้อมกันนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร โอ้ว้าว นิโคทำอะไรอยู่นะ ทุกอย่างเปิดแล้ว ทำไมเธอต้องทำให้ฉันกลัวด้วยอะโอ้โทษที แล้วครั้งนี้ได้อะไรกัน โอ้ว้าว เครื่องดื่มสตาร์บัคส์นะ ฉันชอบแบบนี้มากเลย โอกาสแบบนี้แหละใช้หลอดที่สวยที่สุด แต่ว่ามันแข็งกว่าที่ฉันคิดนะทำไมก็ไม่หล่นจากแก้วด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าลองเลียดูล่ะ โอ้โห เย็นจังเลย แล้วก็อร่อยด้วย แบบนี้ฉันสามารถเลียรสชาติของมันที่อร่อยมากๆได้แล้ว ส่วนฉันจะสนุกกับมันแบบคลาสสิกมากกว่า เครื่องดื่มก็ต้องดื่มสิ อ้ายเจ็บจังอะ ฉันต้องการอะไรเย็นๆด่วนเลย เอาไปสิ เฮ้ยขอบคุณนะนิโค เธอช่วยฉันไว้จริงๆ ตอนนี้สมูทตี้ของเธอก็ละลายเหมือนกันแล้ว ดื่มเลย อ่ะเธอได้อะไรอะ ฉันคิดว่ามันคือวาฟเฟิลนะ แต่ว่ามันปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะสิ ในตอนแรกฉันจำมันไม่ได้เลย ดูสิว่ามันแข็งแค่ไหนอะ เธอไม่โชคดี ส่วนฉันโชคดีมาก เพราะว่าวาฟเฟิลของเธอถูกแช่แข็ง แต่ของฉันเป็นของปกตินะ ดูสิมันน่ากินแค่ไหน โอ๊ยโอ๊ยแต่มันร้อนเกินไปอะ งั้นเราเข้าเอามือมาทางนี้ โอ๊ยซาร่าดีนะที่เธอเป็นน้ำแข็งอะ ก็อย่างนี้เธอรู้สึกดีนะ แต่ยังไงเธอต้องกินวาฟเฟิลแล้วล่ะ จริงด้วย งั้นจะทำแบบผู้ดี ต้องใช้ผ้าเช็ดปาก มีดและก็ส้อมด้วย แบบนี้ฉันจะได้ไม่โดนลวก ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ได้เวลาลองกันแล้ว อื
Yummy.
ม อร่อยจังเลย ซาร่า ตอนนี้ต้องกินวาฟเฟิลหิมะของเธอแล้วล่ะ ยังไงอะมันทั้งเย็นแล้วก็แข็งด้วย ฟันฉันรับไม่ไหวแน่นอน เธอคิดว่ามันตลกหรือไง ฟันของฉันไม่สามารถจัดการได้ แต่มือของฉันทำได้ ใช่แล้วมันได้ผล แต่ว่ายังเคี้ยวยากอยู่ดีอะ ซาร่า ฉันคิดว่าฟันของเธอหายไปซี่นึงอะ แต่ยังไงก็ได้ลองวาฟเฟิลละ งั้นฉันขอเปิดของเธอนะ ไม่มีทาง ฉันทำเอง โอ้ว้าว นักเก็ต ฉันชอบกิน โอ้ยโอ้มันร้อนจังเลยอะ ต้องรีบกินแล้วล่ะ เพราะยิ่งร้อนก็ยิ่งอร่อย อืม อร่อยมาก จนต้องเลียนิ้วเลย
Nice.
ซาร่าเธอได้อะไรงั้นเหรอ เอาล่ะมาดูกัน นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันได้นักเก็ตแช่แข็งจริงๆงั้นเหรอ งั้นส่งมาให้ฉันสิจะช่วยนะ
Mm?
จริงๆมันเปิดง่ายมากเลยนะ พร้อมแล้ว
Duh.
โอ้แล้วฉันต้องทำยังไงต่อ ขอบคุณนะ แต่ยังไงฉันก็ต้องเคี้ยวมันไม่ได้อยู่ดีอะจริงด้วย แต่ว่า เราสามารถอุ่นนักเก็ตด้วยเครื่องหนีบผมได้ล่ะ ก็แค่ต้องรอสักนิดหน่อยนะ หรือว่าอีกนานนะ พร้อมแล้ว เย้ ตอนนี้เราสามารถลองนักเก็ตแสนอร่อยได้แล้วล่ะ ฉันมีความสุขจังเลย ยินดีด้วยนะ เธอในวิธีเยี่ยมๆในการอุ่นอาหารจริงๆ Subscribe ช่องของเราและเธอจะไม่พลาด challenge ที่น่าสนใจและตลกแบบนี้แน่นอน